สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยเบิร์ดสุผู้สุคนเนาะถือว่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวยอดแรงงานลาว Channel พี่น้องซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวยอดก็มีแขกรับเชิญเนาะนั่นก็คือบ่าวแจ๊บสวัสดีครับบ่าวแจ๊บครับ
สวัสดีครับบ่าวยอดสวัสดี เอฟ ซี บ่าวยอดนะครับ
ถือว่ามื้อนี้เนาะก็เป็นอีกมื้อหนึ่งว่าซั่นซะที่ทางอ้ายชายเพิ่นได้มา ลิ้นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่มื้อนี้ก็ หมดแล้วสงกรานต์เนาะคือมื้อวานนี่เป็นมื้อสุดท้ายแม่นบ่เนาะมื้อวานนี่ก็เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้ก็อยาก มาพูดคุยแล้วก็มาถามทางอ้ายชายว่าในการที่เพิ่นได้ไปเห็นพี่น้องเพิ่นได้ไปเห็นแบบว่า ในประเทศไทยนี่เพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่เนาะงานสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์และมันก็จะมี หนุ่มเขมรเนาะคนเขมรที่คนกัมพูชาล่ะกันว่าแล้วก็ได้ที่แบบว่าอยากเคลมเนาะอยากเคลมว่าแบบว่าไทยนี่แบบ เอาเอาของเพิ่นไปเนาะสงกรานต์เนี่ยเพิ่นอยากเคลมว่าเป็นของเพิ่นโดยกำเนิดอะนะและอยากมาถามทางอ้ายชายมื้อนี้ว่าในมุมมองเนาะ เรื่องสงกรานต์นะว่า ในมุมมองของอ้ายว่าไผ คือแบบว่าไผสิแบบว่าเป็นต้นฉบับอะนะในมุมมองอ้ายนะ
ผมบ่ต้องมองมันชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะไทยมันขึ้นทะเบียนไอ้เป็น มรดกทางภูมิปัญญาไอ้ เป็นเขาเอิ้นหยัง ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เนาะที่จับต้องบ่ได้นี่นะ
อืม
มันชัดเจนอยู่แล้วเรื่องเรื่องของ อ่า ต้นฉบับเนาะ ในเรื่องของต้นฉบับเรื่องของความยิ่งใหญ่อ่าคนฮู้มาจากไสหั้นนะ แน่นอนกัมพูชาเขาอาจจะอาจจะเป็นชาติหนึ่งที่ ทุกอย่างจะต้องเป็นของเขาเขาจะต้องเป็นจุดศูนย์กลางของโลกในมุมมองของเขาเพราะเขามีนครวัดเป็นอ่ามีศิลาจารึกหยังต่างๆอยู่ตรงนั้นเขาสามารถเอามาตีความหมายหยังก็ได้แต่อันนี้ก็คือว่า
อืม
มันอาจจะบ่เกี่ยวกับทางการเนาะเกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับโลกโซเชียลก็ได้เนาะเท่าที่เท่าที่เห็นเนาะนะเขาอาจจะมาตีมาหยังแต่ทางการเฮาก็บ่พูดดอกนะ
อืมอืม แต่แต่ส่วนหลายก็คือคนมันก็จะเป็นคนบางกลุ่มเนาะคนบางกลุ่มที่แบบว่า เอามาเว้าหั้นนะสมมุติว่าคือไทยนี่ เพิ่นยื่นเป็น มรดกเนาะทางภูมิปัญญาเนาะ
อืม
เออเพิ่นเพิ่นก็ได้แล้วเนาะคือว่าแบบว่าไทยนี่แหละก็ต้นกำเนิดแต่แต่ในมุมมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเนาะแบบว่าถ้าหากว่าคือเราอยากจดเป็นชื่อของเราหรือว่าลิขสิทธิ์ของเราอะนะมันก็ ต้องเฮ็ด ให้เหนือกว่าไทยถ้าหากว่าซื้อสิจดแต่จดชื่อไทยนี่บ่ได้นะมันก็ซ้ำกันเนาะ
มันทับซ้อนบ่ได้แล้วแต่ว่า
อืม มันก็เป็นเป็นชื่อเรียกเนาะเป็นชื่อเรียกเอาเอาอีกชื่อหนึ่งได้นะ
โอ้เด้อ ชื่อเรียก เพียงแต่ไอ้ชื่ออื่นและอาจจะว่าวิธีการมันเขาต้องเบิ่งอยู่แล้วว่ามันแตกต่างอย่างไรนะมันมีความแตกต่างอย่างไรมีอีหยังถ้าทุกอย่างมันทับซ้อนกันหมดมันก็สิได้บ่ล่ะเขาก็สิพิจารณาบ่ล่ะ
อืม
แต่มันเป็นเรื่องยากว่ะคิดว่าน่าจะอ่า ไทยน่าน่าจะ ยืนหนึ่งแล้วก็ ทุกคนก็น่าจะรู้ในในคำว่าไทยนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ
อืมๆคือเขมรนี่เนาะ เพิ่นลิ้นนะ เพิ่นลิ้นก่อนไทยเดะเพิ่นลิ้นตั้งแต่วันที่ สิบสองพวกเพิ่นเล่นืสิบเอ็ด
อ ม
สิบสองพุ่นนะเพิ่นเล่นเพราะว่าอยากดึงดูดนักท่องเที่ยวเด้
อืม
ดึงดูดนักท่องเที่ยวแบบว่าการเล่นสงกรานต์แบบ อยากให้เหนือไทยหั้นนะว่าซั่นซะแต่แต่ในมุมมองเรามันก็ สู้บ่ได้จักหน่อยเลยเนาะ
บ่ได้จริงๆถ้าว่าประชากรเขาหลายบ่เขมรเขาก็หลายประชากรเขาหลายอ่า แต่การรวมตัวของเขาถามว่าหลายก็หลายแต่จะมาเทียบกับไทยนี่มันเป็นไปบ่ได้เนาะนะ คือแต่ถ้าเทียบกับลาวกับหยังเนี่ยเขาชนะอยู่แล้วหั้นนะ แต่ถ้าเทียบกับไทยนี่มันมันเป็นไปบ่ได้คืออ่าถ้ามวยก็มันมัน มันคนละ เกรดหั้นนะ มวยคนละเกรดเนาะนะอันนี้ก็แต่ว่าด้วยความที่ว่าไทยนี่ มีมีหลายอย่างที่เหนือ ที่แบบว่าโด่งดังทุกคนมันก็อยากเทียบไผล่ะเทียบไผถึงมีมีรู้สึกว่าตัวเองแบบ
อืม
โอ้มี รู้สึกดีอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องเทียบกับไทยมันเทียบกับสิ่งที่เหนือกว่าเรา ดึงอัปอัปเกรดตัวเองขึ้นมาหั้นนะแต่ว่าถ้าพอเอามาเทียบแล้วมันจะแป๊กอ่ะถ้าเกิดเราเราอันนั้นบ่ได้หั้นนะแต่ทางที่ดีมันเราแบบว่า
อืม
อ่า เลียนแบบหรือว่าทำตามซะจะดีกว่าในความคิดนะ
เนาะ คำคำคือคือบ้านเฮาเนาะ กับบ้านเฮานี่ถามว่าสงกรานต์บ่เขาก็บ่ได้ฮ้องสงกรานต์เด้บ้านเฮาเนาะ
บ่ในห้องสงกรานต์
คนคนประมาณสักสามสิบนี่นะเพิ่นเพิ่นจะบ่ได้เว้าว่าสงกรานต์เด้ คนสักอายุสามสิบเพิ่นส่วนหลายก็ปีใหม่ลาวเนาะ
ทุกวันนี้มันจริงๆก็เอิ้นปีใหม่อยู่ดีนะในในภาษาทางราชการก็เอิ้นปีใหม่เพราะว่า
แม่นๆๆ และก็เสื้อนี่จะบ่ได้มีได้ว่าคำว่าสงกรานต์นี่ตอนตอนตอนข้อยนี่นะรุ่นตอนข้อยจะบ่ได้มีได้ส่วน
เฮา ก็ปีใหม่
นี่ปีใหม่ลาวเนาะ
ทุกวันนี้ก็คือปีใหม่คือคือบ้านเฮาก็ บ้านเฮาน่ะมันสืบทอดมาจากคำว่าปีใหม่อยู่แล้ว
อืม
และก็ สิ่งหนึ่งที่เราเฮ็ดตามไทยคืออ่า คือการ ย่นเอาเอารวมเวลามาให้อยู่ใกล้ๆกันสิบสี่ สิบห้าช่วงสิบห้า
อืม
สิบหกช่วงอ่าเทศกาลสงกรานต์นี่ให้มันแบบว่ามา อันนี้
ให้มันคือกันว่าซั่นซะเนาะ
ให้มัน ให้มันตรงกัน
อืม
เหตุผลนะในความคิดของอ่า ในความคิดของอ่าบ่าวแจ๊บนะ เหตุผลคือหนึ่งแรงงาน บ้านเฮานี่มาอยู่ไทยหลายเนาะ
อืม
วันหยุดต่างๆเฮ็ดจั่งใดเราสิให้ อ่าแรงงานตัวเองนี่หยุดให้มันตรงและได้กลับบ้าน เนาะแน่นอนมีมีคนอยากกลับมีคนบ่อยากกลับแต่มันก็กลับหลายหั้นนะเพราะช่วงเทศกาลมันก็ต้องหยุดให้ตรงกับ เทศกาลของไทย ในเมื่อเรามีปีใหม่อยู่แล้วบุญปีใหม่อยู่แล้วเราก็แค่ ให้มันตรงกับ ที่เทศกาลของไทยเนี่ยเนาะ ปีใหม่ไทยเอ่ยอ่าวัน สงกรานต์เอ่ยนี่ของไทยนี่เราให้มันตรงตรงนี้ คนลูกเต้าก็สิได้กลับเมื่อบ้านเด้หาพ่อหาแม่แม่นบ่ล่ะช่วงเทศกาลพ่อเจ้านายก็สิหยุดให้บัดนี้หั้นนะเจ้านายทางฝั่งไทยสิหยุดให้พอเจ้านายหยุดให้ลูกลูกเต้าก็ได้กลับเมื่อบ้านแล้วเด้
อืม
ได้เมื่อพบพ่อพบแม่อยู่บ้านอันถ้าเกิดว่าเฮาลามันสมมุติว่าเอ้าจัดเหมือนปกติที่บ้านเฮาจัดคือหยัง อ่าเอาพระลงบ้านเฮาเอิ้นเอาพระลงสงพระ เนาะในช่วงปีใหม่บุญปีใหม่บ้านเฮาจะเอาพระลงสงพระแล้วแต่แขวงนี่จัดอ่าวันที่นี่หานี่แขวงนี่จัดนี่นี่จนฮอดบ้านเฮามันเริ่มตั้งแต่เมษากลางเมปลายปลายเมษาจนฮอดอ่ากลางพฤษภา
อืม
อันนี้คือบุญปีใหม่บ้านเฮาสมัยก่อน
อืมอืม
แต่มันบ่ได้จัดพร้อมกันจัดอ่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละแขวงเนี่ยคือต่างกันไปนะแต่มันอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ซึ่ง
อืม
อ่ะถ้าเจ้าหยุดบ่ตรงแบบนี้ หยุดยาววันหยุดยาวเจ้าสิได้บ่ลูกเจ้าบ่มีโอกาสแล้วบัดนี้เจ้านายก็บ่หยุดให้
อืม คือคือคือเมื่อก่อนนี่ บ้านเฮาก็เล่นสงกรานต์เนาะแต่ว่าคือส่วนหลายเขาฮ้องว่าหยังสรงพระเนาะคือบ้านเฮาเนาะเอา
ส่งพระก็บุญหดน้ำปีใหม่บ้านเฮาเอิ้นื
อ ม
บุญหดน้ำปีใหม่เอิ้นอันนี้แหละ
อืมอืม
อ่า คือ แต่ต้องเอาพระเอาพระนี่จากจาก จากโบสถ์เนาะเออจากโบสถ์บ้านเฮาเอิ้นจากซิมอะนะ
อืม เออ
เอามาแล้วก็ เอามาแล้วขัดสีเอาน้ำอบน้ำหอมมาโปรยมาหยังแล้วก็เฮ็ดห้างให้แม่นบ่ล่ะ
เออ
แล้วก็ ก็สิเฮ็ดไอ้หยังเขาเอิ้นหยังไอ้ที่ไหลไปหั่นนะเฮ็ดรูปเป็นรูปพญานาคแล้วก็เทใส่ก็ไหลไป รดใส่พระเฮาก็เข้าไปใต้ตารางพระนะให้พระ
เออ
อันนี้นะในช่วงแต่มันจะเป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่ายบ่ายอ่า ตอนเช้านะเป็นตอนเช้านะ
อืมอืม
ต้องเฮ็ดสรงพระตอนเช้าตอนแลงก็ไปแห่ดอกไม้บ้านเฮา บุญปีใหม่ไปแห่ดอกไม้เอามาบูชาพระ อันนั้นคือสิ่งที่เฮาเฮ็ดเจ็ดวัน
อืม
เจ็ดวัน
เมื่อก่อนนะ
มาก่อนเจ็ดวันแต่ละหมู่บ้านจะเฮ็ดกันแบบนี้ก็มีการตีกลองกลองประเพณีบ้านเฮานะกลองที่บ้านเฮานะเออเครื่องดนตรีแบบโบราณบ้านเฮาก็อ่าในวัดนะมันก็จะแบบนั้นแหละซึ่งเป็นแบบนั้นตั้งแต่
อืมอืม
บ่จะจำความได้คือ เจ็ดแปด ปีนี่แหละ เจ็ดแปด ปีนะจำความได้แหละเฮาไปเอาดอกไม้มันก็ อ่าประมาณสิบห้า สิบ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามันจะเปลี่ยนไปตรงช่วงสิบห้าจนบ่จะอายุจำได้เลยเพราะช่วงนั้นนะคนลาวมาไทยเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีมาหลายแล้วเริ่มเปลี่ยนรูปแบบเริ่มเปลี่ยนแหละแล้วก็โทรทัศน์ทีวียังก็เริ่ม
อืมอืม
อ่าหลายขึ้นเนาะแพร่หลายขึ้นในประเทศลาวเพราะฉะนั้นก็เห็นประเพณีของไทยปุ๊บ
อืมอืม
ค่อยๆปรับมาแหละตอนแรกก็บ่ได้ตรงกับไทยดอกนะยังมียังมีแตกต่างกันไปอยู่
อืมอืม
เพิ่งจะมาตรงจริงๆนะประมาณสักอายุว่าจะยี่สิบกว่าปีนะมาทำงานในประเทศไทยเลยนะนั่นน่ะให้ตรงแล้วบัดนี้
อืมอืม
ให้ตรงแล้วเพราะว่าคนลาวมาหลายขึ้นหลายแห่งมาประเทศไทย อันนี้คือสิ่งที่บ้านเฮาเนาะ
อัน อันนี้คือมุมมองมุมมองของอ้ายคือแบบว่า สิ่งที่ลาวกับไทยเนี่ยแบบว่ามันใกล้ๆกันก็คือแบบว่าแบบนี้บ่สาเหตุที่คนลาวมาไทยแบบนี้
ก็คือจริงๆอ่ะ อ่าถ้าว่าเรื่องประเพณีเนาะเมื่อกี้เขาว่าเรื่องประเพณีอ่า ของลาวเนี่ยบ่จะว่าเสมอว่า บ่ได้คิดว่า คือต้นฉบับหรือคืออีหยังเหมือนกับกัมพูชานะว่ากัมพูชาเขาบอกว่าเขา
อ่า
เขาจะเคลมหรือว่าเขาจะมองว่าเขาคือ
อ่ะ
ต้นฉบับเขาคือต้นกำเนิดนะ
อ่า
อ่าเขาสิมองแบบนี้แต่ของเฮาบ่แม่นแนวนั้นของเฮาก็คือของเฮานี่
แต่แต่เฮาแต่ อืม
รูปแบบของเฮาจริงๆก็คืออย่างที่บอกประเพณีเฮาคือ บุญหดน้ำปีใหม่
ปีใหม่ เออ
บุญสรงน้ำปีใหม่ประมาณนี้นะ
อืม
ของบ้านเฮาแต่ มันบ่ได้เป็นกิจลักษณะที่ว่า ตรงกันวันเวลาเดียวกันแบบนี้เลย
เออ
แต่ระยะเวลาช่วงเวลาเดียวกันจากปลายเมษาถึงกลางพฤษภาอันนี้ของบ้านเฮาชัดเจนแบบนี้เลย
เออ
มาปรับให้เหมือนของไทยเมื่อประมาณสัก อ่า
ยี่สิบปี
น่าจะยี่สิบปีเกือบเกือบยี่สิบปีที่มาปรับเหมือนของไทยเพราะฉะนั้นแล้วในมุมมองของของไอ้บ่าวแจ๊บก็คือ
อ่า
ของไทยคือต้นฉบับอยู่แล้วเพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่นานแล้วไอ้ในเรื่องสงกรานต์เนี่ย
อืม อืม
แล้วก็วันวันหยุดแบบนี้เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่แต่ไรแล้วหั้นนะ
ชาว ส คือ คือ คือลาวเรามันก็บ่ได้ บ่ได้ไปเกี่ยวแหละเนาะ บ่ได้แบบสิไปแย่งแล้วแหละว่าของไผเนาะเฮา
โอ้ย
เฮาก็ เฮาก็รู้แน่เฮาก็
ลาวน่ะ ลาวน่ะรับรับรู้อยู่แล้วว่าไอ้สงกรานต์คือของไทยเนาะนะรับรู้อยู่แล้ว
เออ เออ ของลาวคือปีใหม่เนาะแต่ส่วนเพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งเพิ่น
แม่น
เพิ่นว่าแต่ของเพิ่นเดะว่าเกิด
อันนั้นด้วยความที่หนึ่งนะด้วยความที่ประชากรเขาหลายกัมพูชาเขาก็หลายกว่าบ้านเฮาเนาะครึ่งต่อครึ่งนะเกินครึ่งนะ
อืม
หลายกว่าบ้านเฮา
สามส่วนสี่ส่วนเนาะ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอันหนึ่งเนาะเขามีนครวัดอ่าที่เป็นที่เขาเอิ้นยังได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกเขายึดถือตัวนั้นตลอดแล้วก็
อืม
มีหยังก็แล้วแต่เขาพยายามแบบว่าถ้าไทยมาปุ๊บเขาจะต้องมาแหละหั้นนะเขาต้องแบบนี้คือเขาอาจจะมองว่าคืออย่างที่บอกอ่ะคู่ถ้าเขาอยากจะแข่งกับไทยอยากเปรียบเทียบกับไทยเขาก็ต้องอยากเปรียบเทียบกับไทยเขาคงไม่อยากเปรียบเทียบกับลาวหรือว่าเมียนมาเนาะเพราะเขาคิดว่าเขาเหนือแล้วในในใน
อืม อืม
ศักยภาพของการจัดของเขาหั้นนะ
เออ
เหนือประเทศอ่า
คือถ้าหากว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับไทย
ลาวประเทศนี้แล้ว
คือเพิ่นจะได้เครดิตคล้ายๆไทยแบบนี้นะ
เอาได้เครดิตได้เพราะว่าเพราะว่าเอ้าคนรู้จักไทยบ่ล่ะ
เออ อืม ๆ
คนในโลกนี่รู้จักไทยเปรียบไทยมันก็ดีกว่าและอีกอย่างอย่างที่บอกเขาก็มองแล้วว่าเขาเหนือกว่าประเทศเฮาหนึ่งประชากรน้อยอยู่แล้วนะอ่าประชากรน้อยอยู่แล้วเฮาและอีกอย่างเฮาก็ยอมรับอยู่แล้วว่าตรงนี้บุญสงกรานต์นั่นคือของไทยนะ
อืม ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นเขาต้องเปรียบเลยไทยแล้วมันยังก็แล้วแต่ไทยเฮ็ดต้องชิงตัดหน้าต้องเฮ็ดก่อนต้องให้ยิ่งใหญ่นะแต่นี่เขาจะเขาจัดมันจะจัดที่เดียวมันบ่ได้แบบว่าอ่ามีหลายๆที่แบบไทยแบบหลายๆจุดแบบนี้และก็ในรูปแบบอ่ากิจกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันความเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันสู้บ่ได้อยู่แล้วมันยังก็มันสู้บ่ได้
อืม คือ คืออยู่ทางประเทศไทยนี่นะ ใน คือ คือบ่าวยอดเนาะ มา มาเป็นปีทำอิฐที่มาเห็น ถามว่าอยู่ลาวกับไทยนี่คือจะแตกต่างกันบ่ หรือว่าอยู่ประเทศอื่น คือบ่าวยอดเห็นนะ คืออยู่ประเทศไทยนี่จะเป็นแบบว่า เพิ่นเป็นกิจกรรมเพิ่นเฮ็ด
อืม
หั้นนะ เพิ่นเป็นกิจกรรมคือลิ้น ลิ้นให้เป็นเวลาแล้วก็มื้อเลิกก็เลิก นี่คือมื้อนี้นี่เลิกเนาะ
อืม
ก็เลิกอะ มันจะบ่แบบบ่ได้เกาะกลุ่มกันมาเล่นมาเล่นเอง
แม่น ก็ เพิ่นเพิ่นเพิ่นกำหนดเลยเด้เพิ่นกำหนดแล้ววันวันเล่นคือวันนี้วันนี้แต่ว่าอ่ามันก็อาจจะยังมีเพราะว่าจริงๆเพิ่นให้ฮอดวันที่ยี่สิบสองนะ
อืม อืม
แล้วแต่สถานที่เพิ่นสิจัดอีกว่านี้เพราะว่าอ่าเวลาเป็นทางการที่พร้อมกันน่ะคือสิบ สิบ สิบอ่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนาะเวลาจริงๆนะแต่ว่าจริงๆเพิ่นเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดแล้วยังท้องสนามหลวงเนาะแต่ที่นี่มันละห้างร้านต่างๆที่เขาอยากจัดอีกก็ได้อีกในช่วงเวลานี้
อืม อืม
เนาะแต่เขาก็จัดในพื้นที่ไหนบ่แม่นว่าสิอันหยุดเลยเพียงแต่บ่ให้เล่นและในถนนในนี่บ่ได้เล่นแล้วแต่ต้องเล่นในพื้นที่ของเจ้า
อืม อ่า นี่นี่มันมันสิ่งที่ ที่เรา ที่เราเห็นหั้นนะ คือตามท้องถนนเนี่ย ในมื้อสงกรานต์นี่คือ คือสิบ่เป็นระเบียบนะ ในแบบว่าสายตาคนนั้น
อืม
แต่พอ พอมื้อแบบว่าบ่ได้มีกิจกรรมอิหยังหั้นนะ บ่ได้มีสงกรานต์นี่คือมื้อนี้นี่ มันก็กลับมาเป็นคือเก่าแบบว่าปั๊บไวอยู่ในประเทศไทยนะบ่ยอดคิดผิดว่าปั๊บไวจากที่แบบว่าคือเมื่อวานนี่นะ
ไว
บ่จักไผเป็นไผเฮาเห็นนะนะเฮาแนมเบิ่งอะนะ
จริงๆความรับผิดชอบเท่าที่เห็นนั้นอันดับแรกเลยคือเจ้าของร้านหรือเจ้าของบ้านน่ะสมมุติว่าหน้าบ้านเจ้าหน้าร้านเจ้านี่อยู่ตรงจุดใดเนาะคนหมายถึงคนที่เล่นในถนนนะ
อืม อืม
จังหวะที่หยุดประมาณอย่างที่เมื่อวานเราเห็นหมดประมาณอ่าใกล้เที่ยงคืนวันสุดท้ายจะเลิกช้าตีหนึ่ง
อืม
พอจะกลับเมื่อตีหนึ่งสองตีสองยังบ่ทันหยุดแถวสายไหม
อืม
แต่หลังจากเขาหยุดปุ๊บเขาจะกวาดทำความสะอาดและน้ำคนฉี่โดนนะนะ
อืม
ทำความสะอาดทันทีเลยที่นี่ก็ ตอนเช้ามาก็จะมีทั้งทั้งอ่า เทศบาลเนาะนะ
เออ
หน่วยงานเพิ่นมาจัดการอีกทีหนึ่งมันก็เลยแบบไวนะเพราะว่าอีกอย่าง สิ่งที่เอามาติดตั้งในกลางถนนมันก็บ่แม่นสิ่งที่ใหญ่สามารถเก็บได้อยู่แล้วเพิ่นฮู้อยู่แล้วว่าเอาอันใดแหน่มาลงได้
อืมอืม
ได้นะผมมันก็เลยกลายเป็น สุดท้ายก็ จัดการสิ่งเหล่านี้ได้ไปปั๊บ ฉับพลันเรียบร้อยเลยนะ
คือแบบว่า แบบว่าเพิ่นลิ้นแล้วเนาะ ตื่นขึ้นมาน่ะ เฮาตื่นขึ้นมาคือบ่ยอดไปเฮ็ดงานเนาะตีห้าบ่ยอดไปเฮ็ดงาน บ่มีขยะเลยเดะทั้งทั้งที่หันลิ้นหาก็จนตีหนึ่งทั้งที่เล่นน่ะ
บ่มีแล้วเพิ่นเก็บแล้ว
แต่แต่ว่าตื่นมานี่เออแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยบ่เจ็บเด้มีเจ้าหน้าที่เนาะที่คอยตื่นตีสี่พุ่นใดเพิ่นตื่นนะ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่า
เพิ่นมากวาดถนนนะ
อ่า ผิวถนน มันต้องใช้เด้เพราะฉะนั้นเพิ่นก็ต้องมามาดูแลถ้าปล่อยไว้นั่นก็บ่ได้โอ้ยเพิ่นมีหน่วยงานดูแลรักษาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ ขนาดสีลมคนขนาดใดครับ สีลมนี่คนแบบ แต่ละวันนี่หลักแสนขึ้นหลักแสนขึ้นตอนกี่วันนะเขาจัดอะแต่ทุกๆวันเพิ่นจะต้องแบบทำความสะอาดหมดจดหมดจดหมดจดในแต่ละวันเลยนะและอีกอย่างเนาะเพิ่นบ่ได้อึดน้ำเพิ่นเครื่องมือในการฉีดพ่นของเพิ่นโอ้โห
อืม
บ่แม่นเฮาสิมากวาดถู แจ๊ดๆนี่คือบ้านเฮาอะนะ
อืม
แต่มันสิแตกต่างอีกอันหนึ่งก็คืออย่างว่าแหละบ้านเฮานี่ อ่าทางดำก็จริงแต่ว่ามันจะกลายเป็นทางแดงเพราะหยัง
มันเป็นหยัง
มันบ่เคยกวาดเลย <laughs> อันนี้
<laughs>
ทางดำกลายเป็นทางนี้ผมบอกมันบ่เคยกวาดเลย
อืมๆ
พอบ่เคยกวาดเลยเล่นแล้วก็เล่นเลยขาวแดงผสมกันไปเลยปล่อยเลยนะ
อืมๆ
มันสิเป็นแนวนั้นเด้อันนี้คือบ้านเฮาเนี่ย แต่ก็ยังดียะยางในตัวเมืองแท้ๆอ่าเขาก็ยังจัดในพื้นที่ที่กำหนดให้รัฐกำหนดให้นะ
อืมๆๆ
อ่าอย่างหลวงพระบางบ่เขาก็จะจัดไว้นั่นพอ มันก็จัดการง่ายเจ้าหน้าที่ก็มาจัดการง่ายกับขยะนะ แต่เวลาเล่นกันเองก็เอาละบัดนี้เบิ่งเอา
ตามตามบ้านนอกเฮานี่โอ้
อ๋อบ่ไหวอะนะ
<chuckles> คือหลายคนว่าบ้านบ่ยอดมีบ่สงกรานต์เฮ็ดคือไทยมันบ่มีพี่น้องคือบ้านบ่ยอดเนาะก็จะเล่น เฮือนไผเฮือนมันพี่น้องถามว่าสาดน้ำมีบ่ จะบ่ได้มีได้เอาเพราะว่าบ้านบ่ยอดเป็นถนนดินแดงอะนะแล้วก็เป็นถนนอยู่ในบ้านอยู่ในป่าว่าซั่นซะ
อืม ในหมู่บ้านนี่ก็
เออ
มันในหมู่บ้านที่เราสามารถอ่ามองใส่กรุงเทพเลยก็บ่ได้นะหรือว่ามองใส่ตัวจังหวัด ถ้านี่มันหมู่บ้านเป็นบ้านนอกเด้
อือคือบ้านบ่เจ็บนี่ถนนผ่านบ่ถนนใหญ่ผ่านบ่
มัน บ่มีมีแต่ทางแดงทางนั้นแหละแล้วก็บ่มีการเล่นในบ้าน
อืม เออ
บ้านว่าจะต้องออกไปเล่นอีกที่เขาจะเขาจะเช่นว่าในตัวเมืองนี่เขาออกไปเล่นในตัวเมืองพุ่น
อา
เขาจะต้องออกเดินทางออกจากบ้านในหมู่บ้านนี่จะมีเฉพาะปึ๊บหลังจาก สงอ่าเขาเอิ้นหยัง ในหมู่บ้านมันสิเป็นแบบนี้อ่ะเฮือนเจ้าผูกแขนพอเจ้า
เออ
ไปเล่นไอ้พระน่ะเขาลงอยู่แล้วเอาพระลงไว้เอิ้นเอาพระลงก็คือเอาพระออกมาอ่าสรงน้ำอ่ะ
เออ
เอาน้ำอบน้ำหอมมาพรมนะเอิ้นเอาพระลงเนาะเพิ่นสิเฮ็ดห้างพระให้ว่าแบบนี้นะแล้วก็ไว้หั่นเสร็จปุ๊บก็ผูกแขนเฮือนนี้
เออ อืม
มื้อวันนึงมันสิมีผูกแขนวันสี่ห้าเฮือนผูกข้อมือนะ
อืม
ผูกข้อมือเฮาก็สิมีหมูเฮ็ดเป็ดไก่เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์นั่นเป็นปกติเลยสูตรขวัญกันเสร็จปุ๊บเรือนนี้นี่ภายใน สามสี่ วันนั้น สี่ห้า วันนั่นแหละทางหมู่บ้านสิเฮ็ดแบบนี้ในหมู่บ้านชาวหมู่บ้านสิเฮ็ดแบบนี้
เออ
อ่าแล้วก็สงพระหั้นนะจนครบกำหนดนั่นแหละแต่ถ้าเฮาอยากเล่นพวกวัยรุ่นซุ่มสาวปุ๊บนี่ก็พออ่าตื่นเช้ามาปุ๊บเนาะวันเล่นว่าอยู่ไสบ้านเจ้ากับพระลานชัยบ่บ่อนเขาเจ้าเล่นมันสิมีมีอ่างน้ำเขาจัดงานตรงนั้นไป
อืม
หรือว่าใครอยากอันนั้นนี่ก็มาทางซุยหรือว่าเขามาในสวรรณเขตหั้นนะถ้าใครอยากเล่นแบบนั้นนะหรือบอกก็ไปอ่าเขาเอิ้นหยังอ่าเขาเอิ้นหยังวะที่ที่ที่ไอ้เขาเจ้ามีอันสไลเดอร์นะเอิ้นหยังวะ
อืม
สวนน้ำเออ
อืม
สวนน้ำบ่แล้วเฮาก็นั่งรถมาในเมืองมาเล่นสวนน้ำอันนั้นเขาก็สิจัดคือกันเด้อันนั้นคือทางบ้านบ่แจ๊บสิเล่นแบบนี้อะนะ
ประมาณนั้นนะว่า
ประมาณนั้น อีกอย่างคนมันบ่ได้หลายเนาะนะคนมันบ่ได้หลายถ้าเกิดเล่นแต่ในหมู่บ้านนี่ก็นั่นแหละก็แก๊ดๆแหละมันบ่คือประเทศไทยอยู่ไสก็เต็มอื้อเต็มอื้อว่าซี่นั่นเนาะนะ
บางเทื่อ อ่า คือ คือเว้าหั้นแหละ ถามว่าบ้านเราก็มีบ่คล้ายๆไทยมันก็มี แต่ว่าเราบ่ได้อยู่ในเมืองว่าซั่นซะเนาะ
อ่าในเมืองอะมีมีเพิ่น
เราอยู่บ้านนอกอีกอะ
แม่นเฮา
คือ
บ้านนอกเฮาต่างจังหวัดเฮานี่อยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วต่างอำเภอต่างจังหวัดยังพอเฮาออกต่างอำเภอออกมาอีกต่างอำเภอบ่ต่างบ้านออกมาอีกต่างบ้านนอกออกมาอีกบ่ได้อยู่ในตัวเมืองหั้นนะเฮามันนอกออกไปอีกนะ
ลาวเนาะ อยู่ลาว
อ่า
ก็คนบ้านนอกอยู่แล้วคนไทยมองเนาะ
อืม
ผมกับพี่แจ๊บก็คนบ้าน บ้านนอกอยู่ที่อยู่ในลาวอีกเนาะ
ของ
<laughs> มันหลายอย่าง
<laughs> มันนอกออกไปอีกมันแบบนอกของนอกออกไปอีก
เออ <laughs> คือถามว่าอยู่ลาวคนบ้านนอกก็บ่แม่นบ้านนอกเด้
อืม
ก็ถ้าหากคืออยู่เวียงจันทน์บ่อยู่ในเมืองบ่ไปซี้เนาะ
อืมเขาก็
คือ คืออยู่
เขาก็ว่าเขาในเมืองนั่นแหละ
เอ่อ อยู่ คืออยู่ท่าแขกนี่ เขาอยู่ในเมือง
อืม
อยู่ในอำเภอนะเขาอยู่ในเมือง
เขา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 ไปในเมืองเขาว่าเขาคนบ้านนอก <laughs> ไทยบ้านนอกมาเขาว่า
แม่น <laughs> แม่นๆๆ
มันก็แนวนั้นนั่นแหละอันนี้มันนอกของนอกอีก <laughs> มันแนวนั้นดอกนะ
อ่า ก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ช่วยเป็นกำลังใจเนาะ ให้บ่าวยอดและก็บ่าวแจ๊บเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวแจ๊บปีใหม่สิ้นสุดไปบ่าวแจ๊บมีคำสิจะอวยพรบ่หรือว่ามีคำที่จะเว้าบ่
ก็แน่นอนเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าในคลิปวิดีโอนี้ก็อ่าเป็นทางช่องทางของบ่าวยอดเนาะก็คือหลังจากสงกรานต์จะสิ้นสุดไปเนาะก็ยังมีอีกนะทุกคนก็คือมีวันไหลอีกเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างในประเทศไทยเนาะแต่แน่นอนทุกคนก่อนจะถึงสงกรานต์ทุกคนแบบใส่ทุกอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมาเล่นตรงสงกรานต์พลังงานมีเท่าไหร่ใส่เต็มที่พอเสร็จปุ๊บจากวันสงกรานต์นี่ว่าถึงเรื่องงานนะทุกคนเนาะพอเสร็จจากสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยมันเกิดอาการล้าร่างกายก็มีความล้าความเพลียอันนี้เป็นเรื่องปกตินะทุกคนเนาะแต่แต่ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ หน้าที่การงานเราคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเนาะต้องเฮ็ดหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้ามายังประเทศไทยเนาะก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะทุกคนเนาะแล้วก็กลับมาให้ทันเวลาที่เจ้านายเพิ่นนัดหมายก็คือหยุดกี่วัน ก็ให้มาทันเวลาเฮ็ดงานเนาะนะให้รับผิดชอบต่อหน้าที่เองเต็มที่ให้เดินทางโดยความปลอดภัยก็สำหรับ อ่าพี่น้องคนไทย เอฟ ซี คนไทยก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอย่าพบพ้อกับพยาธิโรคาใดๆเลยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะทุกคนเนาะก็เฮงๆรวยๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปก็สงกรานต์ปีนี้สิ้นสุดไปปีหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะสำหรับสงกรานต์นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ